ได้มาจากไหนใช่ไหมคะไซโลโอลิโกแซคคาไรด์เนี่ยก็เขาก็เป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดหนึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยจะได้มาจากผักกับผลไม้ เป็นอาหารของแบคทีเรียชั้นดีที่อยู่ในลำไส้เขาจะมีความทนต่อความเป็นกรดด่างทนกับอุณหภูมิในร่างกายได้ดีมากเลยไม่ถูกย่อยในระบบทางเดินอาหารเขาจะลงไปจนถึงลำไส้ใหญ่แล้วก็จะไปเป็นอาหารของแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่ให้แบคทีเรียในลำไส้เนี่ยซึ่งเป็นแบคทีเรียชนิดดีจับกินย่อยสลายเอาไปเป็นอาหารของตัวเองและแบคทีเรียชนิดดีก็จะแข็งแรงและก็แบ่งตัวเติบโตขึ้นทำให้ระบบภูมิคุ้มกันในลำไส้เราเนี่ยถูกกระตุ้นแล้วก็ขึ้นมาทำงานได้ดีขึ้น ซึ่งจะไปยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคที่อยู่ในลำไส้ใหญ่อย่างเช่นเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียทำให้สามารถปรับสมดุลการทำงานของลำไส้ได้ด้วยความที่เขาเป็นพรีไบโอติกที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าพรีไบโอติกชนิดอื่นๆฉะนั้นเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันจึงดีขึ้นดีขึ้น แม่มดไฟเบอร์สูตรเจพัทมีไซโลโอลิโกแซคคาไรด์ซึ่งเป็นพรีไบโอติก 4,000 มิลลิกรัมและยังมีเบต้ากลูแคนสายพันธุ์พิเศษที่ช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะอยู่ 300 มิลลิกรัมรับประทานแค่วันละ 1 ซองเท่านั้น